สวัสดีครับผม พบกับผมวุฒิมือใหม่สายบรรทุกนะครับผม ตอนนี้ผมก็ จะไปขึ้นงานนะครับผม เดี๋ยวไปทางก็สิไปไปรับลมหนาวนะครับผม แถวภาคเหนือนะครับผม จังหวัด ลำพูนครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนของปลายเดือนนะครับผม ลมหนาวก็เพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้รถผมก็จอดอยู่แถวปทุมธานีนะครับผม แล้วผมก็สิไป ขึ้นงานนะครับผม เพื่อเดินทางไปรับลมหนาวภาคเหนือนะครับผม เดี๋ยวออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนออกเดินทางก็ เดินเบิ่ง ตรวจความเรียบร้อยสักรอบนึงนะครับผม ยางผมก็เคาะแล้วนะครับผม หยิบสองล้อเบาะ มันมีหัวนะครับผม พร้อมออกเดินทาง เป็นรถพื้นเรียบนะครับผม คุ้มผ้าใบ ผมก็ อาศัยกินนอนในรถนะครับผม ไม่ได้เช่าห้องไม่ได้หยังนะครับผม อยู่ในรถนี่แหละครับ เดี๋ยวก็ จะออกไปขึ้นงานกันเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นสินค้าเสร็จแล้วนะครับผม แวะเติมน้ำมันกันนะครับผม แล้วก็จะออกเดินทาง ครับเพื่อนๆก็ ผมก็ขึ้นสินค้าเสร็จแล้วนะครับผม พร้อมออกเดินทางนะครับผม ปลายทางก็ จังหวัดลำพูนนะครับผม ช่วงนี้ก็ผมว่าอากาศน่าจะเย็นนะครับผม เพราะว่าอยู่แถวปทุมนี่ก็ ช่วงนี้ก็มี ลมหนาวพัดมานะครับผม รู้สึกว่าสิเย็นๆนะครับผม เดี๋ยวออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเขตสิงห์บุรีแล้วนะครับผม เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวว่าจะไป หาแวะกินข้าวแถวชัยนาทนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มชักหิวแล้วนะครับ เดินทางไปเป็นเพื่อนๆกันนะครับ ฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาเจอครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม กับช่องมือใหม่สายบรรทุกนะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับผม ยางรถครับ ยางหางครับผม เหยียบน็อตครับผมเบอร์สิบสี่ ตอนนี้ก็ กำลังติดปลายางอยู่นะครับผม อยู่แถว ตาช่างนะครับผมตาช่างกำแพงเพชรนะครับ ตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดลำปางแล้วนะครับผม อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งวันที่หนึ่งครับผม ของเดือนธันวาครับผม อากาศข้างนอกเย็นครับผม คือแอร์ไม่ต้องเปิดเลยครับ ประหยัดน้ำมันดีครับ